จากสถานการณ์ฝนตกตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมถึงต้นเดือนสิงหาคม 2566 เป็นต้นมา หลายพื้นที่ของประเทศไทยได้รับผลกระทบกันเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะทางภาคอีสานของไทย เช่นจังหวัดนครพนม จังหวัดสกลนคร จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดหนองคาย จังหวัดอุดรธานี จังหวัดกาฬสินธุ์ และอีกหลายพื้นที่ต่างได้รับผลกระทบกันเป็นจำนวนมาก มีพื้นที่ทางการเกษตรโดยเฉพาะนาข้าวจมอยู่ใต้น้ำหลายหมื่นไร่ จากสถานการณ์ในครั้งนี้ ทางฝั่งประเทศลาวก็ได้รับผลกระทบไม่น้อยกว่าประเทศไทยของเรา และดูเหมือนว่าประชาชนของลาวเองจะได้รับผลกระทบ และมีความลำบากมากอยู่พอสมควร เพราะเห็นได้จากทั้งภาพและวิดีโอจากหลายๆช่อง YouTube ของยูทูบเบอร์ทางฝั่งลาวที่ได้นำเสนอออกมา และจะเห็นว่าการบริหารจัดการของหน่วยงานภาครัฐ และการช่วยเหลือประชาชนนั้นเป็นไปอย่างไม่มีความพร้อมและขาดประสิทธิภาพเป็นอย่างมาก ซึ่งต่างจากประเทศไทยของเราไม่ว่าประชาชนจะตกอยู่ในสถานการณ์แบบไหน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน เรามีความพร้อมที่จะช่วยเหลือกันตลอดเวลา จากเหตุการณ์ที่มีผู้ประสบภัยในฝั่งลาวครั้งนี้ ได้มีกลุ่มคนไทยอยู่กลุ่มหนึ่ง ถามคนไทยอีกกลุ่มหนึ่งว่า เราจะยื่นมือช่วยเหลือพวกเขาได้อย่างไรบ้าง มีคนไทยคนหนึ่งบอกว่า ให้เขมรไปช่วยสิ เขาเป็นมิตรประเทศกัน จงอย่าลืมไปว่านายสายสมรประธานมวยลาว เขาได้พูดบอกเอาไว้ว่าอย่างไร มีคนไทยอีกคนหนึ่งบอกว่า อย่าลืมนะ ว่ามีข้าราชการครูอยู่คนหนึ่ง เขาพูดดูถูกสถาบันกษัตริย์ไทยของเราไว้ว่าอย่างไร และมีอีกคนหนึ่งให้เหตุผลว่า เมื่อก่อนไม่ว่าเราจะประสบปัญหาใดหรือเดือดร้อนเรื่องใด พวกเราก็ยื่นความช่วยเหลือ โดยไม่หวังผลตอบแทนอะไร แต่เขากลับเห็นเราเป็นศัตรู เราควรอยู่เฉยๆดีไหม อย่างไรก็ตาม ก็ยังมีผู้ที่ให้ความเห็นในเรื่องนี้เอาไว้ว่า ไม่ว่าจะเป็นคนชาติใด ภาษาใด ก็ย่อมมีทั้งคนดีและไม่ดีเป็นธรรมดา เขาอาจจะถูกสั่งสอนให้จงเกลียดจงชัง เราคนไทยมาตั้งแต่เนิ่นนานแล้วก็ได้ แล้วท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไร คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ